เคยคิดไหมว่าเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา มี สาม จุดตายสำคัญที่อยู่ในกำมือของไทย และถ้าไทยบีบคอจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะพาไปเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์เพื่อนบ้าน สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะประเด็นเดือด วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่จริงๆ แล้ว อืม มันคือเรื่องใหญ่มาก และเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา เรากำลังจะพูดถึงอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจที่ประเทศไทยถืออยู่ในมือ อำนาจที่เรียกได้ว่าเป็น สาม จุดตายสำคัญของเศรษฐกิจกัมพูชาเลยทีเดียว เรื่องนี้มันเริ่มมาจากอะไร หลายคนอาจจะเห็นข่าวผ่านๆตามาบ้างนะครับ ที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะแสดงท่าทีแข็งกร้าว พยายามจะประกาศตัวว่า ฉันไม่พึ่งเธอแล้วนะ ฉันจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินใจที่น่าประหลาดใจอย่างการประกาศว่าจะงดนำเข้าพลังงานจากไทย ทั้งน้ำมัน ทั้งไฟฟ้า ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ก้าวไปสู่อิสรภาพทางพลังงาน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ในโลกของเศรษฐกิจที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด การตัดสินใจแบบนี้มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดครับฮึมมันเหมือนการพยายามจะวิ่งหนี แต่กลับสะดุดขาตัวเอง เพราะการกระทำแบบนี้มันได้เผยให้เห็นรอยร้าวที่ชัดเจน และที่สำคัญคือมันสร้างต้นทุนที่สูงขึ้นมหาศาลให้กับกัมพูชาในระยะยาว พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ การปฏิเสธสินค้าจากเพื่อนบ้านที่ทั้งถูกกว่า และส่งง่ายกว่า เพื่อไปซื้อจากแหล่งที่ไกลกว่า และแพงกว่า มันคือการตัดสินใจที่ชาญฉลาด หรือเป็นการตัดสินใจที่เอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลกันแน่ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกกันในวันนี้กับ สาม จุดตายทางเศรษฐกิจของกัมพูชาที่อยู่ในกำมือของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ เรามาเริ่มกันที่จุดตายจุดแรกเลยครับ ซึ่งก็คือเรื่องที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่เอง จุดตายที่ หนึ่ง การพึ่งพิงด้านพลังงาน พลังงานคือเส้นเลือดใหญ่ของทุกประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าที่ใช้ในบ้าน ในโรงงาน หรือน้ำมันที่ใช้เติมรถเติมเรือ ถ้าไม่มีพลังงาน เศรษฐกิจก็เดินหน้าต่อไม่ได้ ที่ผ่านมากัมพูชาพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากไทยเป็นอย่างมาก เพราะอะไรนะครับ ง่ายๆเลย เพราะเราอยู่ติดกัน การขนส่งมันง่าย ต้นทุนมันต่ำทำให้ราคาพลังงานที่กัมพูชาได้ไป มันอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล แต่พอผู้นำกัมพูชาตัดสินใจประกาศกร้าวว่าจะไม่ซื้อจากไทยแล้วคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วจะไปซื้อจากที่ไหน แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องไปหาแหล่งนำเข้าใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นเวียดนาม หรืออาจจะเป็นแหล่งอื่นที่ไกลออกไป แต่ปัญหาคืออะไรทราบไหมครับ ปัญหาก็คือต้นทุนมันสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ลองจินตนาการตามนะครับ จากเดิมที่แค่ลากสายส่งไฟฟ้าข้ามชายแดน หรือขับรถบรรทุกน้ำมันข้ามด่านมาไม่กี่ชั่วโมง กลายเป็นว่าต้องไปนำเข้าจากที่ที่ไกลขึ้น ค่าขนส่งก็แพงขึ้น ราคาต้นทุนของตัวพลังงานเองก็อาจจะไม่ได้ถูกกว่าไทยเลย แล้วใครล่ะครับที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นเหล่านี้คำตอบก็คือประชาชนและภาคธุรกิจของกัมพูชาทั้งหมดนั่นเอง ราคาไฟฟ้าขายปลีกก็ต้องแพงขึ้น ค่าไฟในบ้านของประชาชนตาดำๆก็ต้องเพิ่มขึ้น โรงงานอุตสาหกรรมที่เคยจ่ายค่าไฟในเรทที่รับได้ ก็ต้องมาเจอกับต้นทุนการผลิตที่พุ่งสูงขึ้น แล้วพอต้นทุนสูง พวกเขาก็ต้องไปขึ้นราคาสินค้า สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่ค่าครองชีพของคนทั้งประเทศที่ต้องถีบตัวสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่แหละครับ คือผลกระทบลูกโซ่ที่เกิดขึ้นจริง การตัดสินใจทางการเมืองเพียงครั้งเดียวที่เหมือนจะดูเท่ ดูแข็งแกร่ง แต่ในความเป็นจริง มันคือการเอาคุณภาพชีวิตของคนในชาติไปเสี่ยง มันคือการบีบให้เศรษฐกิจของตัวเองต้องจ่ายแพงขึ้นโดยไม่จำเป็น แค่จุดนี้จุดเดียวก็ถือว่าสาหัสแล้วนะครับ เพราะมันกระทบกับทุกคน ทุกครัวเรือน ทุกธุรกิจ นี่คือจุดตายแรกที่ชัดเจนมากๆ ว่าการพยายามจะหนีจากไทย มันมีราคาที่ต้องจ่าย และเป็นราคาที่เจ็บปวดเหลือเกิน ต่อไปครับ เรามาดูกันที่จุดตายที่ สอง เรื่องนี้อาจจะใกล้ตัวพวกเราเข้ามาอีกนิด และเป็นเรื่องที่กระทบถึงระดับรากหญ้าของกัมพูชาโดยตรงเลยทีเดียว นั่นก็คือจุดตายที่ สอง แรงงานข้ามแดน
คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า มีแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนเท่าไหร่ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ตัวเลขอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการรวมๆกันแล้วเนี่ยมีหลักหลายแสนคน อาจจะเฉียดเฉียดล้านคนเลยด้วยซ้ำ คนเหล่านี้เข้ามาทำงานในภาคส่วนไหนบ้าง โอ้โห แทบจะทุกภาคส่วนเลยครับ ตั้งแต่ภาคการเกษตร ก่อสร้าง ประมง ไปจนถึงงานบริการในร้านอาหารโรงแรม แรงงานเหล่านี้คือฟันเฟืองชิ้นสำคัญในเศรษฐกิจไทยก็จริง แต่ในทางกลับกัน ประเทศไทยก็คือแหล่งรายได้ที่สำคัญที่สุดของผู้เขาและครอบครัวที่รออยู่ที่กัมพูชา เงินที่แรงงานเหล่านี้ส่งกลับประเทศในแต่ละเดือน หรือที่เราเรียกว่า remittance มันไม่ใช่แค่เงินเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือเม็ดเงินมหาศาลที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นของกัมพูชาเอาไว้ ลองนึกภาพตามนะครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดของกัมพูชา ครอบครัวส่วนใหญ่มีลูกหลานมาทำงานที่ฝั่งไทย เงินที่ส่งกลับไปในแต่ละเดือน คือค่าข้าว ค่ายาของพ่อแม่ที่แก่เฒ่า คือค่าเทอมของลูกๆหลานๆ คือเงินที่เอาไว้สร้างบ้าน ซื้อวัวซื้อควาย พูดง่ายๆ คือ เงินจากประเทศไทย คือเส้นเลือดหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนจำนวนมากในกัมพูชา แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากท่อนน้ำเลี้ยงเส้นนี้มันถูกบีบให้เล็กลง หรือถูกตัดขาดไปเลย ปัจจุบันด้วยท่าทีที่ไม่เป็นมิตรของรัฐบาลกัมพูชา มันก็เริ่มมีเสียงสะท้อนจากภาคธุรกิจของไทยแล้วนะครับว่า เออ เราอาจจะต้องเริ่มพิจารณาทางเลือกอื่นแล้วหรือเปล่า เราอาจจะต้องลดการพึ่งพิงแรงงานจากกัมพูชาลงไหม แล้วไปหาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านอื่นแทน เช่นลาว หรือเมียนมาที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรามากกว่า นี่ไม่ใช่แค่คำขู่นะครับ แต่มันคือหลักการบริหารความเสี่ยงทางธุรกิจที่ปกติมากๆ ไม่มีใครอยากจะเอาธุรกิจของตัวเองไปผูกติดกับความไม่แน่นอนทางการเมือง ถ้าวันนี้ความสัมพันธ์ดีก็ดีไป แต่ถ้าวันไหนเกิดทะเลาะกันขึ้นมา แล้วมีนโยบายแปลกๆออกมา เช่น เรียกแรงงานกลับประเทศ หรือมีมาตรการกีดกันอะไรบางอย่าง ภาคธุรกิจไทยก็จะเสียหายหนัก
ดังนั้นการที่ผู้ประกอบการไทยเริ่มมองหาแผน สอง เริ่มมองหาแรงงานจากแหล่งอื่นเผื่อเอาไว้ มันคือสัญญาณอันตรายที่ดังขึ้นเรื่อยๆสำหรับกัมพูชา เพราะถ้าวันหนึ่งภาคธุรกิจไทยตัดสินใจลดโควต้าแรงงานกัมพูชาลงอย่างจริงจัง หรือมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นในการจ้างงาน ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะรุนแรงมหาศาล แรงงานหลายแสนคนอาจจะต้องตกงาน ไม่มีเงินส่งกลับบ้าน ครอบครัวที่เคยมีกินมีใช้ อาจจะต้องกลับไปยากจนอีกครั้ง เศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นที่เคยคึกคัก ก็จะซบเซาลงทันที และอาจจะนำไปสู่ปัญหาสังคมอื่นๆ ตามมาอีกนับไม่ถ้วน เห็นไหมครับว่าแค่ประเทศไทยขยับตัวนิดเดียว แค่ภาคเอกชนของเราเริ่มมองหาทางเลือกอื่น มันก็สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงโครงสร้างเศรษฐกิจ และสังคมของกัมพูชาได้อย่างรุนแรง นี่คือจุดตายที่สองที่เรียกได้ว่าไทยกุมหัวใจของการจ้างงาน และรายได้ของคนระดับรากหญ้าของเขาเอาไว้เลยทีเดียว และมาถึงจุดตายสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดที่เห็นภาพชัดเจนที่สุด ชนิดที่ว่าถ้าเราลงมือทำจริง ๆ ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นแบบแทบจะในทันที นั่นก็คือจุดตายที่ สาม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและคาสิโนชายแดน ถ้าพูดถึงชายแดนไทยกัมพูชา เมืองที่ทุกคนต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกคือที่ไหนครับ ใช่แล้วครับ ปอยเปต ปอยเปตคือเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับเงินจากฝั่งไทยโดยเฉพาะ สิ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองนี้ทั้งหมด ก็คือธุรกิจคาสิโนขนาดใหญ่ ซึ่งมีอยู่ถึง สิบห้า แห่ง และลูกค้าหลัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์คือใครครับ ก็คือนักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชคชาวไทยนั่นเอง ในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดยาวของไทย ด่านชายแดนที่อรัญประเทศจะคึกคักมาก คนไทยจำนวนมหาศาลเดินทางข้ามไปเพื่อไปพักผ่อน ไปช้อปปิ้ง และแน่นอนเพื่อไปเสี่ยงโชคในคาสิโน เงินบาทของไทยถูกนำไปใช้จ่ายสะพัดในเมืองปอยเปต หล่อเลี้ยงธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้า และสร้างงานให้กับชาวกัมพูชาในพื้นที่อีกนับหมื่นนับแสนตำแหน่ง ปอยเปตจึงเปรียบเสมือนเมืองที่ต้องพึ่งพาท่อน้ำเลี้ยงเส้นใหญ่ที่ชื่อว่านักท่องเที่ยวไทย ทีนี้ลองคิดตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากวันหนึ่งประเทศไทยตัดสินใจที่จะปิดวาล์วท่อน้ำเลี้ยงเส้นนี้ มันทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องถึงกับประกาศสงครามอะไรเลย แค่รัฐบาลไทยประกาศ ปิดด่านพรมแดนที่อรัญประเทศชั่วคราว ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง หรืออาจจะใช้มาตรการที่นุ่มนวลกว่านั้น เช่น เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบเอกสารการเดินทางข้ามแดนทำให้กระบวนการมันช้าลง ยุ่งยากขึ้น คนไม่อยากข้ามไป แค่เพียงเท่านี้แหละครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับเมืองปอยเปต ภาพที่ตามมาก็คือคาสิโนทั้ง สิบห้า แห่งจะกลายเป็นตึกที่ว่างเปล่า โต๊ะบาคาร่าที่เคยคึกคักจะเงียบสงัด โรงแรมหรูที่เคยเต็มตลอดจะไม่มีแขกเข้าพัก ร้านอาหารจะไม่มีลูกค้า พนักงานหลายหมื่นคน ตั้งแต่ดีลเลอร์ พนักงานเสิร์ฟ ไปจนถึงแม่บ้านจะตกงานทันที เมืองทั้งเมืองที่เคยสว่างไสวและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา จะกลายเป็นเมืองร้างในชั่วข้ามคืน เศรษฐกิจของปอยเปตจะล่มสลายลงต่อหน้าต่อตา และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเมืองเมืองเดียวนะครับ มันคือรายได้มหาศาลที่รัฐบาลกัมพูชาเคยได้จากภาษีธุรกิจเหล่านี้ก็จะหายวับด้วยเช่นกัน โอ้ย นี่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่เห็นผลชัดเจนและรวดเร็วที่สุด เป็นอำนาจต่อรองที่ทรงพลังมาก ที่ไทยสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ทุกเมื่อ หากความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันเดินทางไปถึงจุดที่ตึงเครียดจริง ๆ มันคือการตอกย้ำให้เห็นว่าเศรษฐกิจชายแดนของกัมพูชา มันเปราะบาง และต้องพึ่งพิงลมหายใจจากฝั่งไทยมากขนาดไหน และเมื่อเรานำจุดตายทั้ง สาม จุดนี้มาวางเรียงต่อกัน ทั้งเรื่องพลังงาน เรื่องแรงงาน และเรื่องท่องเที่ยวชายแดน เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากครับ ภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่แค่การค้าขายระหว่างประเทศแบบปกติ แต่มันคือเกมหมากรุกทางภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจที่ประเทศไทยบังเอิญถือไพ่เหนือกว่าในแทบทุกตาเดิน เรากุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนกัมพูชาได้ตั้งแต่ระดับครัวเรือน ไปจนถึงเสถียรภาพของเศรษฐกิจมหภาคของทั้งประเทศ ถ้าหากและนี่เป็นแค่การสมมุตินะครับ ถ้าหากความสัมพันธ์มันตึงเครียดขึ้นมาจริง ๆ จนถึงขั้นที่ประเทศไทยต้องใช้มาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจ ผลกระทบที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้จบแค่ตัวเลข จี ดี พี ที่ลดลง แต่มันอาจจะลุกลามไปถึงความมั่นคงทางสังคม
ลองคิดดูสิครับ ถ้าค่าไฟแพงขึ้น คนตกงานเป็นแสน เมืองชายแดนซบเซา ความไม่พอใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลของตัวเอง มันจะพุ่งสูงขึ้นขนาดไหน มันอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายภายในประเทศของเขาเองได้เลย นี่คือการตอกย้ำให้เห็นว่าอำนาจต่อรองที่ไทยมีนั้น มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยจริง ๆ และคำว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ในบริบทนี้มันจึงไม่ได้หมายถึงการกลัวตกรถ หรือกลัวพลาดโอกาสไปเที่ยวเล่น แต่มันคือความกังวลในระดับชาติของกัมพูชา คือความกลัวที่จะสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่
ความกลัวที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความกลัวที่เสถียรภาพและความกินดีอยู่ดีของประชาชน จะต้องพังทลายลง เพียงเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำที่เลือกจะสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านที่กุมชะตาชีวิตทางเศรษฐกิจของตัวเองเอาไว้ โดยสรุปแล้วนะครับ แผนบีบคอเขมรที่เราพูดถึงกันในวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่แผนการที่ถูกเขียนขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษร แต่มันคือความเป็นจริงของโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันเป็นอยู่ ที่กัมพูชามีความเปราะบาง และต้องพึ่งพิงไทยใน สาม จุดตายสำคัญ นั่นก็คือ หนึ่ง. ด้านพลังงานที่การเปลี่ยนแหล่งนำเข้าหมายถึงต้นทุนที่สูงขึ้นมหาศาล สอง. ด้านแรงงานที่รายได้ของคนหลายแสนครอบครัวขึ้นอยู่กับการจ้างงานในไทย และ สาม. ด้านท่องเที่ยวและคาสิโนชายแดน ที่เปรียบเสมือนท่อน้ำเลี้ยงเส้นใหญ่ที่ไทยสามารถปิดวาล์วได้ทุกเมื่อ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่การกล่าวโทษ หรือการมองเพื่อนบ้านในแง่ร้ายนะครับ แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้เราได้ฉุกคิด และมองเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในมิติที่ซับซ้อนขึ้น ว่าทุกการกระทำทุกคำพูดของผู้นำมันมีผลกระทบตามมาเสมอ ในโลกของการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศไม่มีอะไรที่เป็นสุญญากาศ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่ากัมพูชาจะสามารถหาทางออกจากจุดตายทั้ง สาม จุดนี้ได้หรือไม่ หรือในมุมมองของคนไทย เราควรจะบริหารอำนาจต่อรองที่เรามีอยู่นี้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติ โดยที่ยังคงรักษาสัมพันธภาพอันดีกับเพื่อนบ้านไว้ได้ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ